สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ พบกับคุณครูอีกครั้งในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่ที่เรื่องของไฟฟ้าเหมือนเดิมนะคะ ที่เราเรียนกันไปแล้วก็จะมีแรงทางไฟฟ้าวงจรไฟฟ้า ตอนนี้เรายังอยู่ในหัวข้อของวงจรไฟฟ้านะยังไม่จบ แต่ในส่วนของวงจรไฟฟ้าวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้าด้วย ซึ่งเมื่อวานเนี่ยคุณครูก็ได้สอนเกี่ยวกับ เนื้อหาทฤษฎีไปบ้างแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็พอจะตอบได้แล้วว่า ตัวนำไฟฟ้าก็คือถ้าเรานำไปต่อกับ วงจรไฟฟ้าเนี่ยก็จะทำให้หลอดไฟสว่างขึ้นนั่นเอง ซึ่งวัสดุส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกโลหะ ถ้าเป็นอะโลหะก็จะเป็นไส้ดินสอ ไส้ดินสอนะคะ ที่เราดูจากเนื้อหาเมื่อวานไปแล้วนะ ส่วนฉนวนไฟฟ้านะคะ ก็คือเมื่อเรานำ สิ่งของวัสดุเหล่านั้นน่ะต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้า จะส่งผลให้หลอดไฟเนี่ยไม่สว่าง ก็จะมีพวกยาง อย่างตุ๊กตาเป็ดเนี่ยเป็นยางใช่ไหมไม้ผ้า แก้วเป็นต้นนะคะ อย่างอันนี้นะที่เราทำไปแล้วเมื่อวาน อย่างตัวนำไฟฟ้าที่ดีที่สุดก็คือเงิน เนื้อหาเรื่องนี้จะอยู่ในหน้า 85 ในหนังสือเรียนนะคะ เมื่อวานเรียนไปแล้วนะ ก็จะมีเงินรองลงมาก็จะเป็นทองแดงแล้วก็เป็นทอง ซึ่งเงินเนี่ยมันราคาค่อนข้างแพง เราก็เลยเลือกที่จะไม่ค่อยได้ใช้มันเท่าไหร่ เราก็จะเลือกใช้ทองแดง ส่วนสายไฟฟ้าตามบ้านเรือนนะคะ ที่จากโรงไฟฟ้า
แดง
จากโรงในบ้านเราอาจจะเป็นทองแดง แต่จากโรงไฟฟ้าส่งสาย มาตามกระแสไฟมาตามสายไฟอ่ะที่มีเสาไฟสูงๆอ่ะสายไฟเหล่านั้นอ่ะข้างในส่วนใหญ่จะเป็นอลูมิเนียมนะคะ เพราะว่ามันราคาถูกกว่า นะ ส่วนฉนวนไฟฟ้านะคะ ฉนวนไฟฟ้าก็จะเป็นวัสดุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านหรือไหลผ่านได้ไม่ดีนั่นเองนี่ก็จะมีแก้ว มียาง มีผ้า มีไม้เป็นต้นนะคะ ไปต่อนะ และคุณครูก็ได้พาไปชมคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับสมบัติในการนำไฟฟ้าของสารนั่นเอง ก็จะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือส่วนที่เป็นตัวนำแล้วก็ฉนวนนะ แล้วครูก็สั่งการบ้านตอนนี้นะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า110ค่ะ มาเรามาตรวจการบ้านกันการบ้านเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมๆกันนะคะ มาเปิดหน้า110นะ ข้อแรกนะ ใครอยากตอบตอบได้เลยนะคะ เปิดไมค์แล้วก็ตอบครับ
ครับ
มาดูข้อแรกเมื่อวานครูเฉลยไปแล้วนะคะ มีด ชนิดของวัสดุเขาถามเรื่องวัสดุมีบางคนตอบว่าเป็นมีดเป็นเสื้อเป็นลวดเป็นถุงพลาสติกเป็นกุญแจ อันนี้ไม่ใช่ชนิดของวัสดุนะ คำที่เขาตอบมามันคือวัตถุ ชนิดของวัสดุก็คือสิ่งที่ไปทำให้เป็นมีด สิ่งที่ไปทำให้เป็นเสื้อพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมีดชนิดของวัสดุคือเฉลยไปแล้วก็คือ
โล
โล
โลหะ โลหะจัดเป็น
ผม
ตัวนำไฟฟ้า
ถูกต้องค่ะไปต่อข้อที่สองเสื้อทำมาจาก
มา แม่พี ค่ะ
ผ้าเก่งมาก
ฉนวนไฟฟ้า
ผ้าเป็นตัวนำหรือฉนวนไฟฟ้า
ไฟฟ้า
ฉนวนไฟฟ้าครับ
ฮะ
ฉนวนไฟฟ้าค่ะ
ฉนวน
ฉนวนไฟฟ้าครับ
ฉนวนไฟฟ้านะ มีคนตอบตัวนำมาด้วยนะ ถ้าใครตอบผิดก็นักเรียนก็สามารถเอาปากกาแดงแก้ได้เลยนะคะ หรือนักเรียนจะลบด้วยลิควิดแล้วตอบใหม่ก็ได้นะ หรือนักเรียนจะตรวจไปพร้อมครูถ้าข้อไหนผิดหนูก็เขียนด้วยปากกาแดงก็ได้นะคะ ต่อมาลวดเสียบกระดาษนี่ลวดเสียบกระดาษลวดเสียบกระดาษทำมาจาก
โล
โลหะ
โลหะถูกต้องเป็น
ตัวนำไฟฟ้าค่ะ
ตัวนำไฟฟ้าครับ
ตัวนำไฟฟ้า
ถูกต้องค่ะ ต่อไปถุงพลาสติก ถุงพลาสติก
พลาสติก
ถุงพลาสติกทำจาก
แชท
ฉนวนไฟ
ทำมาจาก
พลาสติก
พลาสติกเป็น
ตัวไม่ใช่ฉนวนไฟฟ้า
ค่ะ
เป็นฉนวนไฟฟ้า สวัสดีอาทิตย์นะครับอ้าวลูกกุญแจข้อสุดท้ายตอนนี้ครูอยู่ที่หน้า110นะ ถ้าหน้าของครูบังใครนะคะ นักเรียนสามารถโยกรูปครูมาได้นะ มันสามารถเคลื่อนได้นะ
โลหะครับ โลหะครับ
ลูกกุญแจทำจาก
โลหะ
โลหะครับ
โลหะ โลหะจัดเป็น
ตัวนำไฟฟ้าครับ
ตัวนำไฟฟ้า
ตัวนำไฟฟ้าถูกต้องค่ะ อ้าวใครถูกมาเลย
ผม
ผมครับผมครับ
เก่งมากเก่งมาก เมื่อเรารู้ใค
ถูกหมดแน
รผิดไม่เป็นไรนะ
่
ใครผิดไม่เป็นไรนะ นักเรียนก็สามารถแก้ไขได้นะคะ สำหรับหน้านี้เสร็จแล้วนะ ใครยังไม่เสร็จแคปหน้าจอไว้ก่อน หน้า82จ้ะ กลับมาที่หน้า82ของเรานะจ๊ะ มาดูการทดลองวันนี้เดี๋ยวเราจะได้ทำการทดลองกัน ตอนนี้ใครยังไม่ปิดไมค์ปิดไมค์ให้ครูก่อนนะ มันมีเสียงลมเข้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ ใครยังไม่ปิดนะ
ก็ออกไปแล้ว
ฮะ ใครออก ใครกดออก ยังอยู่ด้วยกันก่อนนะมา ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า
รีบไปไหนจะรีบไปไหนอยู่ด้วยกันก่อนสิ
82 นะคะ ครูเอาหน้า 82 กับ 83 มาอยู่ด้วยกันนะ เพราะว่าเพื่อจะได้ให้นักเรียนเห็นชัดขึ้น กิจกรรมที่ 3.1 ครูขออนุญาตเอานี้ออกก่อน กิจกรรมที่ 3.1 หน้า 82 กับ 83 นะคะ มาดูวันนี้เราจะทำการทดลองกับตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้า เขียนวันที่ลงไป วันนี้วันที่ 26 สิงหา 64 นักเรียนมาดูคำถามสำคัญ คำถามสำคัญอยู่ในหน้า 82 คำถามสำคัญถามว่า ตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้าหมายความว่าอย่างไร เราพอจะมีคำตอบในใจไปบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าเราได้เรียนเนื้อหาไปแล้วเมื่อวานนะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองก็จะมีหลอดไฟ สายไฟ ถ่านไฟฉาย สวิตช์ไฟนะคะ สวิตช์ไฟเนี่ยถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะนักเรียนนะ แล้วก็วัสดุ วัตถุต่างๆที่นำมาทดลองก็จะมีลวดเสียบกระดาษ ยางลบ ไม้จิ้มฟัน เศษผ้า ช้อนโลหะ แล้วก็ตะปูนะคะ อันนี้ในการทดลอง วิธีการทดลอง เขาก็จะให้นักเรียนแบ่งกลุ่ม ซึ่งเราทำไม่ได้อยู่แล้วเนอะเราเรียนทางไกลกันนะเนาะ เราเรียนออนไลน์กันนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ทำไม่ได้ก็ดูตามคลิปไปกับคุณครูนะ เราก็จะแบ่งกลุ่มนักเรียนนะ ถ้าอยู่ในห้องเรียน จ้า แล้วเสร็จแล้วเราก็จะต่อวงจรแบบนี้ มีถ่านไฟฉาย1ก้อน ต่อเข้ากับไฟ ต่อเข้ากับหลอดไฟ แล้วระหว่างหลอดไฟกับสวิตช์ไฟเนี่ย เราก็จะมีสายไฟเพิ่มอีก2เส้น เพื่อที่จะเอาสายไฟตรงเนี้ย ไปต่อเข้ากับ วัตถุที่เราจะนำมาทดลองนะคะ แล้วเราก็ต่อวัตถุนี้เข้าไป สับสวิตช์ลง สังเกตการเปลี่ยนแปลงของหลอดไฟนั่นเองนะอ่ะมา
แม่ตีเปล่า
ไม่มีอะไรนะ โอเค มาดูหน้า 83 กันค่ะ มาดูหน้า 83 มาตอบคำถามกันก่อนมาคำถามสำคัญในการ ทดลองวันนี้คืออะไรเนี่ยเพิ่งจะพูดไปเมื่อสักครู่คำตอบอยู่ในหน้า 82 ก็คือ
ตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้าหมายความว่าอย่างไร
เก่งมากลูกตอบลงไปเลยจ้า มีคนยกมือแล้ว
เสร็จแล้วครับ
จ้า ต่อมา ส่วนใหญ่ค่อนข้างเสร็จแล้วนะ ข้อต่อมาค่ะ นักเรียนจะทราบได้อย่างไรว่า ต่อไฟฟ้าครบวงจร หรือเป็นวงจรปิด เราจะสังเกตจากอะไร สังเกตจากอะไร
ตัวนำไฟฟ้าเหรอ
สังเกตจากหลอดไฟครับ
สังเกตจากหลอดไฟหลอดไฟถ้าเราต่อครบเป็นวงจรปิดหลอดไฟจะ
มันก็จะสว่าง
ถูกต้องเก่งมาก
สว่าง
เมื่อหลอดไฟสว่างนั่นเองนะคะนี่ถ้าเราต่อถูกต่อครบ หลอดไฟของเราก็จะ สว่างขึ้นแบบนี้ โอ้โห เห็นไหม นี่หลอดไฟสว่างขึ้นแล้ว
เสียงน่ากลัวจัง
น่ากลัวไหม <laughs> วันนี้บิ
เสร็จแล้วครูผมเสร็จแล้ว
วอากาศก็ดีด้วยฝนก็จะตก
เขียนแป๊บเดียวครูเสร็จ
บ้านผมจะกลายเป็นหิมะอยู่แล้วเนี่ย
ต่อมานะจ๊ะต่อมา ข้อที่3จากวัสดุ จากวัตถุที่เราเตรียมมาในวันนี้6อย่างเนี่ยอยู่ในหน้า82ข้อที่5เนี่ยนักเรียนคิดว่าวัตถุใดบ้างนำไฟฟ้าได้ นักเรียนว่าอะไรนำไฟฟ้าได้แล้วทำให้หลอดไฟสว่าง
ไส้ดินสอครับ
เดี๋ยวเอาในข้อ5ก่อนเดี๋ยวเพิ่งไส้ดินสอนี้คือครูเพิ่มเติมมาให้ เอาในข้อ5ก่อนในข้อ5ตรงหน้าวัสดุอุปกรณ์
โลหะครับ
มีอะไรบ้าง
ไฟฉาย
โลหะครับ
ฉาย
รู้ว่าเป็นโลหะครูถามถึงวัตถุลูกวัตถุที่เราเตรียมมามีลวดเสียบกระดาษยางลบไม้จิ้มฟันเศษผ้าช้อนโลหะตะปู
ถ่านไฟ
นักเรียนคิดว่าวัตถุใดนำไฟฟ้าได้บ้าง
ช้อนโลหะ
ลวดเสียบ
มีช้อนโลหะมีอะไรอีก
ช้อนโลหะครับ
มีอะไรอีก
ลวดเสียบ
ตะปูครับ
ตะปูแล้วก็
รถเสียบกระดาษ
มีอีกไหม
ลวดเสียบกระดาษ
มีอีกไหม ไม่มีแล้วมี3อย่างนะคะอ้าวเขียนลงไปลูกมีลวดเสียบกระดาษช้อนโลหะแล้วก็ตะปูจะเรียงหรือไม่เรียงก็ได้นะแต่ขอให้ตอบ3อย่างนี้ลงไป จากที่เราตอบเมื่อสักครู่หนูอาจจะเอาช้อนขึ้น เสร็จแล้วนะคะต่อ
นะครับ
เสร็จแล้วครับ
มา นักเรียนคิดว่าวัตถุใดบ้างไม่นำไฟฟ้า
ยางลบครับ
มียางลบ
ยางลบไม้จิ้มยางลบไม้จิ้มฟันเศษผ้า
ยางลบครับเศษผ้าครับ
ยางลบไม้จิ้มฟันแล้วก็เศษผ้า มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วเนอะเรามี6อย่างที่เราจะทดลอง ตอบลงไปค่ะยางลบไม้จิ้มฟันเศษผ้าเก่งมากแสดงว่านักเรียนเข้าใจแล้วว่า วัตถุเหล่านี้น่าจะนำไฟฟ้าและไม่นำไฟฟ้าได้อันนี้คือการตั้งสมมุติฐานนะ ก็คือเราจะมาคาดคะเนคำตอบก่อนว่าวัตถุเหล่านี้ถ้าเรานำไปทดลองแล้วมันจะทำให้หลอดไฟสว่างและไม่สว่างได้ ซึ่งเราต้องมาดูผลอีกทีหนึ่งจากการทดลองนะคะ ไปต่อค่ะ
เปลี่ยน
มาดูคลิปการทดลองอุ้ยดูสิอันนี้การทดลองจริงๆนะคะ ของเราเลยเดี๋ยวเราจะไปดูกัน stop share ก่อน มา บอกแล้ววันนี้ครูได้เรียนเชิญ ครูผาทองมาพบกับนักเรียนทุกๆคนด้วยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะมาทำการทดลองในกิจกรรมที่ 3.3 นะครับ ตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้า ซึ่งนะครับคำถามสำคัญของการทดลองนี้ก็คือ ตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้า มีความหมายว่าอย่างไรนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ เราจะทำการทดลองแล้วมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ครับซึ่งมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้นะครับ อันดับแรกเลยก็คือนะครับ วงจรไฟฟ้านะครับ ที่มี พลังงานไฟฟ้านะครับ ก็คือแบตเตอรี่ ส่วนเชื่อมต่อก็คือสายไฟ แล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าก็คือหลอดไฟฟ้านั่นเองนะครับ ซึ่งวงจรไฟฟ้าก็จะสามารถนะครับ เชื่อมต่อกันแล้วนะครับ ก็จะทำให้หลอดไฟติดได้นะครับ เอาดูนะครับหลอดไฟติดนะครับ แต่ถ้า
อันนี้ครูผาทองไม่ได้ใช้สวิตช์ไฟนะนักเรียน
ไม่เชื่อมต่อก็หลอดไฟไม่ติด ต่อมานะครับอุปกรณ์ต่อมาก็คือนะครับ
แต่ว่าใช้ได้เหมือนกัน
อันดับแรกเลยก็คือ ลวดเสียบกระดาษนะครับ ลวดเสียบกระดาษ เมื่อต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้าจะเป็นอย่างไร อุปกรณ์ที่2ก็คือ ยางลบนะครับ มีทั้งของใหม่และที่ใช้ไปแล้วนะครับ อุปกรณ์ต่อมาก็คือไม้จิ้มฟันนะครับ ไม้จิ้มฟันยันเรือรบ อุปกรณ์ต่อมาคือเศษผ้านั่นเองนะครับ เศษผ้า และอุปกรณ์ต่อมาคือ ช้อนโลหะนะครับ ช้อนโลหะที่เราใช้อยู่ตามบ้านใช้รับประทานอาหารใช้ชงกาแฟนะครับ อุปกรณ์ต่อมาเป็นตะปูนะครับ ตะปู ซึ่งต่อไปนะครับ เรามาทดลองกันเลยดีกว่า ว่านะครับ อุปกรณ์เหล่านี้นะครับ เมื่อนำเข้าไปต่อในวงจรไฟฟ้า มันจะเกิดผลอย่างไรกับหลอดไฟฟ้านะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูนะครับ อุปกรณ์แรกนะครับ ลวดเสียบกระดาษนะครับ เมื่อต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้า ผลของการเปลี่ยนแปลงของหลอดไฟจะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาดูชิ้นแรกเลยนะครับอ้าวลวดเสียบกระดาษนี่ป้ายนะครับ ชิ้นแรกนะครับ
เธอว่าหลอดไฟจะสว่างหรือไม่สว่าง
สว่างครับ
มีคนว่าสว่าง
สว่างครับ
นักเรียนสามารถ
สว่างครับ
ติ๊กคำตอบในการทดลองได้เลยนะ ในหน้า 84 ในตารางบันทึกผลเนี่ยทำต่อได้เลยอ่ะ พร้อมนะ
เอ ชื่อโอ้โห
เฮ้ยสว่าง
ผลปรากฏว่าหลอดไฟติดนะครับผลปรากฏว่าหลอดไฟติด เสร็จแล้วเราก็ไปบันทึกผลการทดลองได้เลยนะครับหลอดไฟสว่างนะคร
ทุกคนัทำเสร็จแล้วด้วยนะคะรอก่อนนะใจเย็นนะ
บ อุปกรณ์ต่อมานะครับมันคือยางลบนะครับ ยางลบ เอาไปต่อกับวงจรไฟฟ้านะครับจะเป็นอย่างไรหลอดไฟจะสว่างไหมหรือไม่สว่างเรามาดูกันเลยนะครับ อ้าวหนีบเข้าไป
เธอว่าสว่างไหม
ไม่สว่าง
ไม่สว่าง
ไม่
ไม่สว่าง
เราตั้งสมมติฐาน
สว่างครับ
ครับ
ว่าไม่สว่างนะลองดูนะว่าจริงตามที่เราตอบไว้ไหม
หนีบอีกข้างหนึ่งเข้าไปผลปรากฏว่าหลอดไฟไม่สว่างนะครับหลอดไฟไม่สว่าง
ถูกต้องค่ะไม่สว่างนะ
บันทึกผลการทดลองลงไปได้เลยนะครับหลอดไฟไม่สว่าง เรามาดูอุปกรณ์ต่อไปกันเลยนะครับ
ต่อมาเปลี่ยน เป็นไม้จิ้มฟันนะคะ
อุปกรณ์ต่อไปก็คือนะครับ ไม้จิ้มฟันนะครับวัตถุนี้นะครับเมื่อนำไปต่อกับวงจรไฟฟ้าจะเป็นอย่างไรนะครับจะทำให้หลอดไฟติดไหมหรือหลอดไฟไม่ติดนะครับเรามาดูกันเลยนะครับ หลอดไฟจะสว่างไหมแปวแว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 ว
ไม่สว่าง
ปรากฏว่า เงียบนะครับ
เงียบเลยครูผาทองบอกเงียบเลย
ไม้จิ้มฟันบันทึกผลการทดลองลงไปได้เลยนะครับไม้จิ้มฟันหลอดไฟไม่สว่างนะครับ
ต่อมา
ต่อไปเรามาดูวัตถุชิ้นที่
เศษผ้า
4 นะครับชิ้นที่ 4 วัตถุนี้เมื่อต่อเข้าไปกับวงจรไฟฟ้าจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูกันเลยอ้าว
นักเรียนว่าสว่างไหม
ไม่สว่างไม่สว่าง
ไม่สว่าง จริงหรือเปล่า
ไม่
ไม่
ลองดู
สว่างครับ
ลองดูลองดู
เศษผ้านะครับเศษผ้าเมื่อต่อเข้าไปกับวงจรไฟฟ้าจะทำให้หลอดไฟติดไหมเรามาดูกันครับ one two three แนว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 
มีเสียงประกอบด้วยน่ารักอ่ะ
ปรากฏว่า หลอดไฟไม่สว่างนะครับบันทึกผลการทดลองลงไปได้เลยนะครับปรากฏว่าหลอดไฟไม่สว่างครับ ต่อไปเรามาดูวัตถุชิ้นที่ 5 นะครับมันคืออะไรครับมันคือช้อนโลหะนะครับช้อนโลหะเมื่อต่อเข้าไปกับวงจรไฟฟ้าจะเป็นอย่างไรนะครับเรามา
ช้อนโลหะ นักเรียนว่าสว่างไหมอันเนี้ย
สว่างครับ
สว่างนะ
สว่าง
สว่างจริงไหมลองดู
กันเลย
เฮ้ย
one two three ปรากฏว่าหลอดไฟติดนะครับหลอดไฟติดเอ๊ะถ้าเราต่อแนวยาวล่ะลองต่อดูอีกแบบสิอ้าวด้ามช้อน และ ตรง ตัวช้อนอ้าวก็ยังติดอีกเช่นเดิมนะครับแม้จะระยะทางไกลหรือสั้นนะครับก็จะทำให้หลอด ไฟฟ้าสว่างนะครับ
หลอดไฟสว่างด้วย
บันทึกผลการทดลองลงไปได้เลยครับ
อันสุดท้ายแล้วนะตะปู
ต่อไปนะครับเรามาดูวัสดุชิ้นสุดท้ายชิ้นที่ 6 นะครับมันคือตะปูนะครับตะปู
ตะปู
นะครับเมื่อต่อเข้ากับ
ตะปูไม่ใช่ประตูนะ
วงจรไฟฟ้าจะเป็นเช่นไรนะครับจะทำให้หลอดไฟสว่างไหมหรือหลอดไฟไม่สว่างนะครับเรามาดูกันเลย one
สว่างไหม
สว่าง สว่าง
โอ้ยลุ้นลุ้นสว่างจริงหรือเปล่าไปดู
สว่างครับ
สว่างแน่นอน
ซิไปดูซิไปดูซิ
two three
สว่าง
ชึบโอ้โหหลอดไฟสว่างนะครับ
เอา
นักเรียนบันทึกผลการทดลองไปได้เลยนะครับผลปรากฏว่าหลอดไฟสว่างครับ เรามาทวนดูอีกครั้งนะครับ
ทวนนะอันนี้คุณครูเขาทวนให้
รู้ไอ้วัตถุนะครับทั้ง 6 ชนิดนี้นะครับเรามาดูว่านะครับ
เผื่อดูไม่ทัน
อันไหนบ้างหลอดไฟติดนะครับเรามาดูอันแรกนะครับอันแรก ลวดเสียบกระดาษนะครับลวดเสียบกระดาษ ลวดเสียบกระดาษทดลองดูซิ ลวดเสียบกระดาษหลอดไฟติดนะครับอันที่สองยางลบนะครับอันที่สองยางลบมาดูซิว่า หลอดไฟไม่ติดนะครับ และนะครับวัตถุ ชิ้นที่สามนะครับคือ ไม้จิ้มฟันนะครับไม้จิ้มฟันหลอดไฟไม่ติดนะครับและ ต่อมาคือนะครับอันที่สี่เศษผ้านะครับเศษผ้าเมื่อต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้าก็จะทำให้นะครับ หลอดไฟไม่ติดอีกเช่นกันนะครับหลอดไฟไม่ติดอีกเช่นกันนะครับ ต่อมานะครับเป็นช้อนโลหะนะครับ ช้อนโลหะก็ นะครับ เมื่อต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้านะครับ ก็จะทำให้หลอดไฟฟ้าสว่างนะครับหลอดไฟฟ้าสว่าง และสุดท้ายนะครับตะปูนะครับตะปู ตะปูนะครับ เมื่อต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้าก็จะทำให้หลอดไฟฟ้าสว่างนะครับ
ตอบคำถามกัน
เสร็จแล
ลวดเสียบกระดาษ
้ว
หลอดไฟสว่างไปเลยนะยางลบ
เสร็จแล้วครับครับ
แล้วครับครู
เสร็จแล้วครับ
ไม้จิ้มฟันไม่สว่างเศษผ้าไม่สว่างช้อนสว่างตะปูสว่างโอเคนะหน้านี้ผ่านนะ ตอบข้อที่หนึ่งค่ะ
ครับ
ข้อที่หนึ่งวัตถุชนิดใดบ้างที่หลอดไฟสว่างหนึ่ง
ลวดเสียบกระดาษ
เก็บกระดาษ
ลวดเสียบกระดาษ
สอง
ตะปู ช้อนโลหะ
ตะปูกับช้อนโลหะหมดยัง
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
แล้วครับ
ข้อที่สองวัตถุชนิดใด ที่ทำให้หลอดไฟไม่สว่าง
ยางลบ
ผ้ายางลบไม้จิ้มฟัน
ไม้จิ้มฟันเศษผ้าครับ
ยางลบ ไม้จิ้มฟัน เศษผ้าโอเค
ยางลบไม้จิ้มฟัน
เก่งมากข้อที่สามวัตถุชนิดใดนำไฟฟ้าและวัตถุชนิดใดไม่นำไฟฟ้าเราก็คำตอบข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองใส่ลงไปเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งก็จะมีลวดเสียบกระดาษช้อนโลหะตะปูที่เป็นวัตถุนำไฟฟ้า
ช้อนโลหะตะปู
ส่วนข้อที่สองวัตถุที่ไม่นำไฟฟ้าก็จะเป็นยางลบ
เศษผ้า ยางลบไม้จิ้มฟัน
ไม้จิ้มฟันเศษผ้า สรุปผลการทดลองค่ะนักเรียนว่าอันบนหรืออันล่าง
เป็นบน
อันบนเพราะ
อันบนครับอัน
บนครับ
อะไร
บน
เพราะวัตถุที่นำไฟฟ้าเมื่อต่อแล้วหลอดไฟจะสว่างส่วนวัตถุที่ไม่นำไฟฟ้าเมื่อต่อแล้วหลอดไฟจะไม่สว่าง
สว่าง ไม่สว่าง
ถูกต้อง เก่งมากสรุปง่ายๆวัตถุที่นำไฟฟ้าได้ส่วนมากจะทำมาจากวัสดุใด
โลหะครับ
โลหะแล้วก็ครูขอเพิ่มเติมอีกอันนึงนะก็คือไส้ดินสอด้วยนะคะทำได้นะ
โลหะ
ต่อมาข้อที่6วัตถุที่ไม่นำไฟฟ้าส่วนใหญ่เนี่ยจะทำมาจาก
อย่าง
ยาง
ยาง
ผ้า ไม้
ผ้า พลาสติก
แก้วพลาสติก พวกนี้นะคะเขียนเพิ่มเติมลงไป
หิน
วันนี้ก็จบการทดลองแต่เพียงเท่านี้ค่ะ